ข้อความใหม่จากเราไม่ทิ้งกันตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถ้าได้รับข้อความนี้แสดงว่าผ่าน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารมาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับฟังรับทราบอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดของข่าว ฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายงานว่า ดอกเตอร์อุตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้า มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หลังปิดรับลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานี้นะคะ ซึ่งดำเนินการครบ หนึ่ง เดือน พบว่ามีจำนวนการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านรายการ หากการลงทะเบียนซ้ำออกแล้วเหลือ ยี่สิบสี่ ล้านราย จำนวนนี้เป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตน จากหลักฐานข้อมูลของกรมการปกครอง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายนะคะ ทำให้คงเหลือผู้ที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน ยี่สิบสองจุดสาม ล้านราย กระทรวงการคลังได้ใช้ฐานข้อมูลและระบบการคัดกรอง คุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนรับเงินโควิด สิบเก้า แล้ว พบว่ามีผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติจะได้รับสิทธิ์เนื่องจากมีสิทธิ์หรือเข้าข่ายจะได้รับสิทธิ์จากรัฐบาลผ่านทางกลไกอื่นอยู่แล้ว แบ่งเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรตามฐานข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร สี่จุดสอง ล้านราย เป็นข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ หรือผู้รับเบี้ยหวัด และผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์ชดเชยรายได้ในระบบประกันสังคม หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย และมีผู้ขอยกเลิกการลงทะเบียน เก้าจุดห้า แสนราย ดังนั้นจึงมีผู้ที่เข้าข่ายได้รับสิทธิ์มาตรการ ห้าพัน บาท จำนวนทั้งสิ้นประมาณ สิบหก ล้านราย ซึ่งเป็นผู้ผ่านเกณฑ์แล้วจำนวน สิบจุดหก ล้านราย โดยโอนเงินให้ไปแล้วจำนวน เจ็ดจุดห้า ล้านราย ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม และในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ จะมีการโอนเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก สี่จุดแปด แสนราย ส่วนที่เหลืออีก สองจุดหก ล้านราย จะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับเงินของรอบเดือนเมษายนรวมด้วย รวมเป็น สอง เดือน ทั้งนี้ขอให้ตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่า ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนให้ท่านโดยเร็วที่สุด สำหรับกลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติม ยังคงเหลือผู้ที่ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ล้านราย โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการอย่างรวดเร็ว และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนจงโชคดีได้รับเงินกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟัง ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ